อารมณ์ไหนคุณต๋อมชัยธวัชก็มีหน้าเดียวจริงๆ จะดีใจจะเสียใจก็ยังเป็นพ่อหมีโคอาล่ายิ้มยากเช่นเดิม นี่สิหัวหน้าพรรคคนใหม่ของก้าวไกล ผู้นำพาพวกเราเข้าสู่ยุคโคอาล่าอย่างแท้จริง เราคือผู้คนและการเดินทาง เราไม่สนว่าคุณจะเป็นใคร แค่คุณคือก้าวไกลเราก็พร้อมจะอยู่ข้างคุณ วินาทีเปิดตัวหัวหน้าพรรคคนใหม่ต๋อมชัยธวัชทำเอาเสียงปรบมือดังกึกก้อง ใครจะเป็นแม่ทัพไม่สำคัญ สำคัญที่ความสามัคคีในครอบครัว
วันนี้ผมมายืนตรงนี้แทนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แม้ว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะเปลี่ยนไปแต่ว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลยังคงเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คนเดิม
โดยต๋อมก็ได้พูดอย่างชัดเจน บอกแม้ว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะเปลี่ยนไป แต่ว่านายกรัฐมนตรีของพวกเรายังไม่เปลี่ยนแปลง นั่นไม่ใช่ใครยังคงเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์คนเดิม แต่ในวันที่เราได้นายกใหม่ ภาพที่เราเห็นอีกที่หนึ่งกลับเป็นเหมือนคำประกาศทางการเมือง ว่าถ้าพวกคุณอยากได้ความเป็นธรรมในประเทศนี้ จงอย่าหาความยุติธรรมในแบบสากล แต่จงยอมสยบยอมรับและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งระบบการเมืองแบบจารีต
ว่าถ้าพวกคุณต้องการความเป็นธรรมในประเทศนี้จงอย่าเรียกร้องหาความยุติธรรมในแบบสากลแต่จงสยบยอมยอมรับและพิทักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมการเมืองแบบจารีตและระบบนิติรัฐแบบอภิสิทธิชนของไทยเอาไว้ต่อไป
ส่วนใครที่พยายามจะบิดเบือนความจริง ว่าชัยธวัชหัวหน้าพรรคคนใหม่ของก้าวไกลไม่เคยร่วมชุมนุมกับคนเสื้อแดง บิดเบือนถึงขนาดว่าแค่ไปเดินเล่นในม็อบ ความจริงนอกจากชัยธวัชจะร่วมชุมนุมอย่างจริงจัง เขายังเป็นกองบรรณาธิการที่รวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการสลายการชุมนุม ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดอีกต่างหาก ถ้าพูดถึงเรื่องการร่วมต่อสู้กับคนเสื้อแดง ชัยธวัชคือคนที่ควรกล่าวถึงมากที่สุดคนหนึ่งเลยค่ะพวกเขาเสียสละกันเยอะมากกว่าจะมาถึงวันนี้ เช่นเดียวกับพ่อพิธาที่ถึงแม้จะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้ว แต่ก็ยังทำหน้าที่ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล
รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันเจ็บหนักอยากจะขอเวลาหน่อย มันคงไม่นานเกินไป
งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพ่อก็คือพ่อคนเดิมจริงๆ ประกาศโสดในงานอีกแล้วเหรอเนี่ย
ผมโสดอยู่ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวคราวนี้นะ
และยังโชว์ลูกคอร้องเพลงไปหนึ่งกุบ
ได้ชื่นชมลานสายลมแห่งเสรี ทุ่งหญ้าฟ้านี้คนเทียมเขา
พร้อมทั้งปิดท้ายว่า 4 ปีนี้เจอก้าวไกลแน่นอน ก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน
4 ปี 4 สนามใหญ่ เจอก้าวไกลทั่วประเทศแน่นอน ปีที่ 1อบจ ปีที่ 2เทศบาล ปีที่ 3ผู้ว่ากทม ปีที่ 4เลือกตั้งใหญ่เดี๋ยวเจอกัน